ตรัยโศก เล่าเรื่อง ไอ้ปานจอมพรานหน้าดำตอนที่4ชั่วข้ามคืน ประพันธ์โดยตรัยโศกนรินทร์นาถ เช้าวันใหม่มาเยือนพร้อมด้วยความไม่สดชื่นใดๆเจ็ดพรานหนุ่มอยู่ในสภาพอยากถอยหลังกลับออกจากดงโหยหวนแล้วอ้อมไปทางอื่น หากแต่ผู้นำกลุ่มอย่างหลวงปู่ฝ้ายท่านไม่มีท่าทีแบบนั้น ทุกแรงกดดันทุกอาถรรพ์ราวกับจะเล่นงานแต่พวกมันไม่มีผลกับท่านเลย หนำซ้ำเมื่อค่อนตีห้าท่านมาปลุกไอ้เที่ยงเดินตามหลังออกบิณฑบาตโดยที่ตัวมันยังมึนงงสงสัยว่าในดงลึกที่เต็มไปด้วยความน่ากลัวแห่งนี้จะมีคนอยู่หรือ แต่แล้วสิ่งที่มันพบกลับต่างจากความคิดโดยสิ้นเชิง เมื่อทิ้งห่างจากจุดที่พักกันอยู่เพียงสองโค้งห้วยปรากฏชาวบ้านทั้งหญิงชายราว10 กว่าคน ยืนรอใส่บาตรด้วยอาการสงบ ซ้ำยังมีเรือนไทยหลายหลังปลูกเรียงกันจนเรียกได้ว่าเป็นหมู่บ้าน สิ่งที่นำมาใส่ให้นั้นก็มีเพียงข้าวคนละปั้นเท่านั้น จังหวะที่ไอ้เที่ยงเห็นเหตุการณ์มันพลันนึกถึงเรื่องเล่าของหลวงปู่หลวงพ่อทั้งหลายเกี่ยวกับการออกธุดงค์และผีป่าผีไพรออกมาทำกุศล ไม่ก็พวกที่อาศัยอยู่ในเมืองลับแลกลางป่าลึก ด้วยว่านานทีปีหนจะมีภิกษุมากบารมีผ่านมาสักครั้ง การได้ใส่บาตรจึงนับได้ว่าเป็นกุศลใหญ่สำหรับพวกเขา ไม่ต้องหันไปมอง รู้ไปก็ใช่ที รู้แค่มีพวกเขาอยู่ก็พอแล้ว หลวงปู่ฝ้ายบอกในจังหวะที่ไอ้เที่ยงตั้งใจจะหันไปมองสักหน่อยว่าผีป่าผีไพรยามพระสงฆ์องค์ข้าเจ้าจากไปแล้วเขาเข้าบ้านเข้าช่องกันอย่างไรกัน เที่ยงเอ้ย เอ็งเจ็บแค้นเจ้าแสนกับพวกไหม อยู่ไม่อยู่หลวงปู่ฝ้ายก็ถามขึ้น ก็ทายตอบตามตรงก็มีบ้างล่ะขอรับนับแต่จำความได้กระผมก็ถูกพวกมันรังแกมาตลอด โตขึ้นเป็นผู้ใหญ่กันแล้วก็ยังตามมาดูถูกดูแคลน แต่จะให้ทำยังไงได้ล่ะขอรับในเมื่อเกิดมาจนมันรวยกว่ามันมีพวกมากกว่ามีพ่อแม่ปกป้องแต่กระผมไม่มี มันก็ทำในทุกอย่างอย่างที่มันอยากทำนั่นแหละขอรับ แล้วถ้าวันหนึ่งข้างหน้าเอ็งมีพลังอำนาจพอจะโค่นมัน จะรังแกหรือเอาคืนมันได้เอ็งจะทำไหม จำเป็นด้วยหรือขอรับคนด้วยกันจะไปทำกันทำไม คำตอบนั้นราวกับจะถูกใจหลวงปู่ฝ้ายนักท่านหัวเราะในลำคออยู่อึดใจแล้วจึงบอกว่า ของที่ท่านอ้างว่าจะนำไปให้หลวงปู่คงนั้นแท้จริงเป็นของไอ้เที่ยง หากจะพูดให้ถูกคือเป็นของพ่อมัน ให้เก็บรักษาเอาไว้ดีๆวันข้างหน้ามันจำเป็นต้องใช้ ขณะที่ท่านวกกลับไปยังที่พักท่านก็ฝากฝังบางอย่างที่ทำให้ไอ้เที่ยงยืนงงอยู่ครู่ ฝากเจ้าแสนฝากทุกคนด้วยนะช่วยเหลือพวกมันพากันไปให้พ้นดงนี้ให้จงได้ พ้นดงไปจะมีคนมารอรับ ส่วนข้าเองก็ทิ้งเอาไว้ อยู่แบบใดก็ทิ้งไว้แบบนั้น และหลังจากนั้นไม่ว่าไอ้เที่ยงจะถามอะไรหลวงปู่ฝ้ายท่านก็ไม่ตอบสักคำต่อเมื่อกลับถึงที่พักแจกจ่ายปั้นข้าวที่ท่านพิจารณาแล้ว ท่านก็บอกเวลาว่าเมื่อแดดส่องลงฝาบาทเมื่อใดให้ออกเดินทางทันที หลังจากนั้นหลวงปู่ฝ้ายท่านก็นั่งขัดสมาธิหลับตาบอกโดยไม่ต้องใช้คำพูดว่าจะเข้าสมาธิไม่ควรให้ใครไปรบกวน ไม่น่าเชื่อว่าปั้นข้าวธรรมดาธรรมดาจะอเด็ดอร่อยและอิ่มท้องกันทั่วหน้า หนำซ้ำทั้งที่เห็นว่ามีไม่กี่ปั้นแต่กลับกินกันไม่หมดจำต้องห่อใส่ใบไม้เข้าไว้ ต่างคนต่างจัดการกับสัมภาระของตัวเองเพราะไอ้เที่ยงบอกในสิ่งที่หลวงปู่ฝ้ายสั่งไว้ ไอ้แสนดูเป็นมิตรกับไอ้เที่ยงและคณะมากขึ้นกว่าแต่ก่อน ไม่จิกกัดไม่ดูถูก ติดก็แค่ยังไม่เอ่ยคำขอโทษออกมาเท่านั้น หากแต่มันไม่จำเป็นเลยลูกผู้ชายด้วยกันเอ่ยคำว่าขอโทษนะ คงทำให้ขนลุกขนชันไม่น้อย นานตราบเท่าที่ดวงตะวันจะทำหน้าที่ค่อยๆไต่ขึ้นที่สูงตามลำดับ ที่สุดเมื่อเห็นแสงวาวอันเกิดจากการสะท้อนของฝาบาท ไอ้เที่ยงซึ่งกลายเป็นหัวหน้าคณะพรานไปโดยปริยายจึงบอกว่าควรออกเดินทางได้แล้วมันตรงไปหาหลวงปู่ฝ้ายเพื่อปลุกท่านให้ออกจากสมาธิ ทว่า ภาพที่เห็นเล่นเอาเขาอ่อน หลวงปู่ฝ้ายนั่งสงบนิ่งไร้ลมหายใจ โดยมีงูใหญ่ตัวสีดำมาเมื่อมซุกอยู่ภายใต้จีวร โผล่ออกมาให้เห็นเพียงบางส่วนเท่านั้น และที่สำคัญ ครั้นเมื่อไอ้เที่ยงเอื้อมมือจะแตะตัวหลวงปู่ฝ้าย งูใหญ่ตัวนั้นจะพุ่งออกมาแผ่แม่เบี้ยเป็นการเตือนว่าสังขารของพระรูปนี้เป็นของมันแล้ว ไอ้เที่ยงนั่งนิ่งคอตกน้ำตาไหล เพื่อนพรานคนอื่นๆนึกแปลกใจจึงเข้ามาดูแล้วก็เห็นเป็นเช่นเดียวกัน ต่างก็โศกเศร้าเสียใจ ด้วยแม้จะไม่ใช่เด็กวัดอย่างเป็นทางการ ทว่าเมื่อยามที่แต่ละคนยังเป็นเด็กซนไม่รู้สี่รู้แปด ต่างก็เคยถูกหวายของท่านหวดก้นพร้อมคำสั่งสอนมาแล้วทั้งนั้น ไอ้เที่ยงนึกย้อนไปถึงภวังค์ฝันเมื่อคืนที่ผ่านมาชายวัยกลางคนหน้าตาดุดันที่นั่งจับเข่าสอนสารพัดวิชาสำหรับเอาตัวรอดในฐานะพราน บอกกับมันก่อนพระจากไปแล้วหลวงปู่ท่านมาปลุกว่า ครั้งนี้วารกรรมของไอ้แสนหลวงปู่ท่านชดใช้ให้แล้วหากแต่ไม่ใช่อย่างถาวร ท่านเพียงสละยื้อเวลาให้ผ่านพ้นวันนี้ไปได้เท่านั้น หากทั้งคณะออกจากดงไม่ได้ภายในเย็นนี้พวกมันจะต้องเอาตัวรอดกันเอง ไปกันเถอะ หลวงพ่อท่านสั่งเอาไว้แล้ว ไอ้เที่ยงกล่าวแม้เพื่อนพรานแต่ละคนจะยังไม่เข้าใจและทำท่าจะรั้งไว้เพื่อจะนำร่างหลวงปู่ฝ้ายไปด้วย แต่ไอ้เที่ยงก็ยังย้ำคำเดิม เชื่อที่มันพูดเถอะ เมื่อเช้าก็มีแค่มันที่ไปกับหลวงพ่อ กูเชื่อว่ามันมีเหตุผลพอที่ทำแบบนี้ ใช่ไหมไอ้เที่ยง ไอ้พรหมว่าไอ้เที่ยงไม่ตอบซึ่งนั่นก็ชัดเจนมากพอแล้ว ด้วยเหตุผลนั้นแม้จะไม่สมเหตุสมผลแต่ทั้งคณะก็เดินทางเลาะตามลำห้วยต่อไป ทิ้งร่างหลวงปู่ฝ้ายเอาไว้แบบนั้น และทิศทางที่เป็นทางออกของดงก็ต้องเลาะเลียบลำห้วยประสบการณ์พรานของพวกมันที่มีบอกไว้แบบนั้น ตลอดการเดินทางโดยปราศจากหลวงปู่ฝ้ายผู้เป็นที่ยึดเหนี่ยวจิตใจ ไม่มีใครสังเกตเลยว่าไอ้แสนเงียบขรึมมากกว่าที่เคย อย่างน้อยๆมันก็ต้องมีเรื่องให้ค้านขึ้นมาสักอย่างแต่นี่ คนที่มันจงเกลียดจงชังเป็นที่สุดอย่างไอ้เที่ยงชี้ไปทางไหนไอ้แสนกลับทำตามทุกอย่างอย่างว่าง่าย และมันยังไม่สนทนากับใครเลยจนคำเดียว ที่สุดทั้งคณะก็หลุดพ้นจากการเดินเลาะลำห้วยเนื่องจากทิศทางที่จับไว้คือตะวันออกเฉียงเหนือ แยกกันกับที่ห้วยทอดยาวไปไกลสุดสายตาและณจุดนั้นนั่นเองที่อยู่ไม่อยู่มวลหมอกซึ่งไม่ทราบว่าไหลบ่ามาจากไหนแผ่คลุมทั่วอาณาบริเวณจนชวนให้วังเวงจับจิต ความแคลงใจของไอ้เที่ยงปะทุขึ้นจนสุดเพดาน มันหยุดและหันไปทางไอ้แสนถามในสิ่งที่ทุกคนต่างก็ตีหน้าฉงนเว้นก็แต่ผู้ถูกถามเท่านั้นที่ยืนนิ่งหน้าตาย มึงเป็นใครตามไอ้แสนมันมาทำไม มึงพูดอะไรวะไอ้เที่ยง ไอ้ฟั่น ไอ้พรหมรั้งตัวไอ้ฟั่นให้ออกห่างจากไอ้แสนทันทีที่มันสัมผัสถึงความสยองที่แผ่ออกมาได้ เช่นเดียวกับเพื่อนพรานคนอื่นๆที่ต่างย้ายมายืนอยู่ฝั่งเดียวกับไอ้เที่ยง พรานกระจอกที่คล้ายจะเก่งกาจขึ้นในชั่วข้ามคืน ปล่อยเพื่อนกูซะ ไอ้เที่ยงกดเสียงต่ำมือกำมีดโบราณซึ่งยามนี้เหน็บเอวคู่กับมีดพรานประจำตัว <laughs> ทำไมกูต้องปล่อย ในเมื่อเวรกรรมตามหามันจนเจอจะตามันขาดยังไงมันก็ไม่รอดหรอกพวกมึงไปจากที่นี่ซะดีกว่ากูจะเอาแค่มันคนเดียวนี่ถือว่ากูใจดีมากแล้วนะ เสียงที่เปล่งออกมานั้นแหบพร่าสะท้อนสถานกินจิตกินใจชัดเจนว่าไม่ใช่ของไอ้แสน แม้จะลอดออกมาจากริมฝีปากที่แทบไม่ขยับของมันเลยก็ตาม พร้อมกันนั้นม่านหมอกพลันจางออกเผยให้เห็นหมู่บ้านอันรกร้าง บ้านเรือนแต่ละหลังผุพังไม่ก็ถูกคลุมด้วยเครือหญ้า มันชัดเจนว่าไม่ควรมีใครอยู่ทว่ากลับมีร่างของซากผีเดินคลุกคลักออกมาจากซอกนั้นซอกนี้ตีวงล้อมพวกมันเอาไว้ ไอ้เที่ยงกระชากมีดโบราณปักดินแล้วลากเป็นวงกลมล้อมพวกตนเอาไว้ เปลวไฟแดงว่าปะทุตามปลายมีดและคงอยู่เป็นกำแพงอาคม ไอ้ปลายและไอ้สงถึงกับตาเหลือกคบหากันมานานไม่เคยรู้มาก่อนว่าไอ้เที่ยงมีความสามารถร้ายกาจปานนี้ อย่าออกจากวงล้อมนี้กูจะไปช่วยไอ้แสนเข้าใจนะ ไอ้เที่ยงว่ากระชากมีดพรานอีกเล่มออกมาถือไว้อาการที่อยู่ไม่อยู่ไอ้เที่ยงก็กลายเป็นคนที่พึ่งได้ขึ้นมาอย่างไม่น่าเชื่อยังผลให้คนอื่นๆสัมผัสได้ถึงพลังอำนาจบางอย่างที่แผ่ออกมาและพยักหน้ายินดีทำตามคำสั่ง ครั้นแล้วก็ได้แต่ยืนดูไอ้เที่ยงก้าวออกจากวงล้อมอาคมควงมีดสองเล่มอย่างคล่องแคล่วทั้งสองมือ ไอ้แสนซึ่งไม่แน่ชัดว่ายามนี้ภายในตัวมันเป็นใครกันแน่สยะยิ้มเอียงหน้ากลอกตามองชวนให้สยองใจ มันเสือกเท้าถอยหลังปล่อยให้บริวารซึ่งก็คือซากผีทั้งหลายจัดการกับไอ้เที่ยงที่หาญกล้าก้าวออกมาจากปราการอาคมเพียงลำพัง ฝ่ายไอ้เที่ยงเองก็ไม่ทราบว่าไปเอาความกล้าบ้าดีดิบแบบนั้นมาจากที่แห่งใด รู้แต่ว่าตราบเท่าที่มือสองข้างของมันยังถืออาวุธอยู่ ตราบเท่าที่มันยังไม่รู้สึกหวาดกลัวซากผีพวกนี้ก็ทำอะไรมันไม่ได้ ไหวเท่าความคิดไอ้เที่ยงปรีเข้าฟาดฟันซากผีที่ต่างก็กรูกันเข้าหาอย่างบ้าคลั่ง ตนไหนอยู่ในระยะมีดก็ถูกฟันขาดสะบั้นกระจุยกระจายตนไหนอยู่ไกลเกินก็ใช้เท้าเตะบ้างถีบบ้าง จังหวะหนึ่งซากผีตัวร้ายอาศัยจังหวะและมุมอับสายตากระโจนลงมาจากหน้าจั่วบ้านร้าง กอดคอไอ้เที่ยงและพยายามใช้นิ้วซึ่งมีแต่เรียวกระดูกจิกตาจิกจมูกหวังให้เกิดแผลฉกรรจ์ ไอ้เที่ยงแก้ไขทันควันด้วยการอ้าปากงับมือกระดูกนั้นแล้วสะบัดตัวสุดแรง ผลคือทั้งตัวที่ไร้เนื้อหนังร่วงพื้นดังคลักแตกกระจายและเรียวนิ้วประมาณ 2-3 ข้อยังอยู่ในปากของไอ้เที่ยง มันถมทิ้งแล้วพุ่งเข้าจัดการต่อสู้กับซากผีที่มีมาไม่ยอมหยุดราวกับมันเองก็ไม่มีความเหน็ดเหนื่อยเช่นกัน ทว่าน้ำน้อยย่อมแพ้ไฟฉันใดผีที่ตายแล้วลุกขึ้นได้ใหม่ย่อมได้เปรียบฉันนั้น ไอ้เที่ยงรู้ดีว่าหากยังเป็นเช่นนี้ต่อไปมีแต่ตัวเองที่เรี่ยวแรงจะหมด จึงเปิดคมมีดเป็นแนวขวางแล้วหมุนตัวหนึ่งรอบ ส่งผลให้ซากโครงกระดูกที่อยู่ในระยะตัวขาดกองกันเกลื่อนพื้นและมันเป็นจังหวะเดียวกันกับที่พระคาถาจบคาบไอ้เที่ยงสูดหายใจเข้าจนสุดปลายลมแล้วปักมีดลงพื้นสุดแรง เสียงแผ่นดินสะเทือนเลื่อนลั่นตามด้วยแตกแยกออกปรากฏเปลวลาวาแดงวาบไหลบ่าอย่างบ้าคลั่งอยู่ด้านล่าง และซากผีทั้งหลายก็ถูกดูดลงไปอย่างไร้ทางเลี่ยง เสียงหวีดร้องโหยหวนปานจะอ้อนวอนผู้เปิดประตูนรกว่าโปรดหยุดเถิดพวกมันจะอยู่อย่างสงบเสงี่ยมเจียมผีไม่ก่อคดีใดๆกับใครอีกแล้ว ที่สุด เพียงอึดใจเดียวทั่วอาณาบริเวณก็กลับเป็นปกติ กล่าวคือมีแต่หมู่บ้านร้างแต่ไร้ผี จะมีก็เพียงที่ยังครอบงำหมายจะเอาไอ้แสนไปอยู่ด้วยตนเดียวเท่านั้น มึงมันแน่เหมือนกันนี่หว่า ผีร้ายในร่างไอ้แสนพูดยังไม่ทันขาดคำไอ้เที่ยงก็ใช้ความสามารถดุจปีศาจข้ามระยะห่างและถึงตัวในเสี้ยววิตามด้วยหมัดขวาตรงเข้ากระโดงคางเล่นเอาหน้าเบี้ยว ยังไม่ทันได้ตั้งตัวหมัดซ้ายก็สวนจนตัวเอียงไปอีกทาง ไอ้เที่ยงกระทุ้งเข่าใส่ไม่ยั้งเรียกว่าซ้อมไอ้แสนอย่างสนุกมือ กระทั่งหมัดสุดท้ายชกเข้าที่กลางอก ดีดเอาเงาดำกระเด็นออกจากร่างไอ้แสนที่อ่อนยวบทรุดฮวบลงตรงนั้น และมันไม่ปล่อยให้ได้พูดสิ่งใดกระโจนเข้าหาแล้วแทงเข้าใส่จนจมใบมีดอาคมโบราณ เงาดำปีศาจร้องโหยหวนก่อนระเบิดออกกลายเป็นละอองและแรงอัดอากาศ ไล่ความอึมครึมน่ากลัวทั่วอาณาบริเวณให้หายไป นั่นเองทุกคนจึงได้เห็นชายป่าอันสว่างไสวไกลลิบๆมีภิกษุรูปหนึ่งกับใครอีกคนยืนรออยู่ก่อนแล้ว ไอ้เที่ยงประคองไอ้แสนขึ้นเพื่อนพรานคนอื่นๆรู้ดีเวลานี้พวกตนกำลังจะพ้นจากดงโหยหวนแล้วด้วยฝีมืออันฉกาจฉกรรจ์ของไอ้เที่ยง ต่างก็เข้าไปประคองไอ้แสนและพยายามเรียกให้ได้สติ มึงไปเอาความเก่งกาจบ้าดีเดือดแบบนี้มาจากไหนวะ ไหนเจ้าวิชาแปลกๆนั่นอีกไปฝึกกับใครที่ไหนมา ไอ้ปลายถามไอ้เที่ยงหันหน้ามาและมองนิ่งอยู่ครู่ ก่อนที่จะตาเหลือกสิ้นลมล้มพับอยู่ตรงนั้นนั่นเอง พลังมหาศาลกับอาคมมันร้ายกาจหนักหนาสาหัสเกินไปกับคนที่สำเร็จวิชาใหม่ๆอย่างไอ้เที่ยง พรานกระจอกที่ถูกเลือกให้ชะตาต้องตกระกำลำบากตั้งแต่เด็ก หากแต่จะเป็นที่เคารพนับถือในวันข้างหน้า คล้อยหลังพวกมันก้าวออกจากดงโหยหวนปรากฏร่างชายหน้าเหี้ยมยืนอยู่ข้างร่างโปร่งแสงของหลวงปู่ฝ้าย ที่ยิ้มอ่อนให้กับความปลอดภัยของชายฉกรรจ์ที่ท่านเห็นพวกมันมาตั้งแต่เด็ก ครู่เดียวชายหนุ่มผู้กลายเป็นนาคเมื่อคืนที่ผ่านมาก็ปรากฏตัวขึ้น มองหลวงปู่ฝ้ายด้วยแววตาเศร้ายกมือประนมไหว้ก่อนเดินนำท่านหายไปในความทึบของดงโหยหวนอีกครั้ง